ทุกคนเดี๋ยวมาดูกันอีกหนึ่งรอบครับผมอันนี้คือรอบที่สองแล้วมันทานเริ่มมอดลงแล้วเดี๋ยวมาดูกัน โอ้ ว้าวสุดยอด สวัสดีครับผมกินเที่ยวฮาเฮ by joe channel ครับพอพอทักทายกันอีกแล้วเจอกันเก้าโมงเช้าทุกคนรับมือเลยครับแน่ด้านหลังแน่แน่แน่วันนี้เรามีเมนูเด็ดๆโจที่พามาอบหมูเป็นโตเลยนะตอนนี้เขาเตรียมหมูเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพร้อมที่สิอบแล้วแต่ว่าก่อนที่อบเขาต้องมาตำเครื่องก่อนตำเครื่องหมักหมักหมูจะเข้านึงเราค่อยทำการอบเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้เข้ามารับชมแล้วถ้าทุกคนถูกใจถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้โจเลยนะครับมาเพราะช่วงหลังๆนี่บ่ค่อยมีคนอะไรคนแชร์ให้เลยก็รู้สึกท้อแท้นิดนึงครับผม โอเคคลิปนี้ครับมามาลุยกันเลย นี่ ตำเครื่องหมักหมูนี่ครับมีบ่มีอย่างหมักหมัก ตำเครื่องหมักหมูนี่บ่มีอย่างหมักไม่ครับนี่กระเทียม กระเทียมใส่ไปเขาเออคือเขาใส่หลายคือหอมหลายครับกระเทียมต้องเน้นๆนิดนึง นะ แล้วก็จะใส่พริกไทยดำครับนี่พริกไทยดำเตรียมมาแล้ว สองห่อ ใส่พริกไทยดำไปสองห่อครับ จริงๆแล้วการหมักหมูเนี่ยถ้าตามสูตรอีดีเลยเขาเครื่องเนี่ยเขาต้องตำแบบว่า ให้ครบได้หลายส่วนอ่ะแต่ว่าสำหรับคลิปนี้โจกับเครื่องสิบ่ครบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับก็สิใส่ตามที่เจ้าของมีเนาะ ก็สิมีกระเทียมพริกไทยดำนี่แหละครับ ทำนี่ก็หอมแล้วทุกคน โอเคตำครับผม ตำกระเทียมพริกไทยดำให้แตกก่อน มาเดี๋ยวเรามาปรุงรสกันทีนี้ โอเคปรุงรสครับผมไอ้โจจะเริ่มจากใส่ผงชูรสไปหน่อยนึง ผงชูรสขาดไม่ได้หรอกความนัว สำหรับทุกคนที่กำลังรับชมนะถ้าจะกินน้ำกันก็ลักษณะนี้ครับน้ำตาลนิดนึงครับผม ใส่แค่ช้อนเดียว ไม่ต้องใส่หลาย นี่ มาแล้วก็จะมีนี่ครับ ขาดไม่ได้เลยน้ำมันหอยครับผมสูตรหมักหมูตรงนี้น้ำมันหอยน้ำ ใส่เข้าไปตามอัตราส่วนที่เขาต้องการ มันหอยสิบ่เข้มหลายดอกแต่ว่าเขาใส่ไปแบบให้ให้ได้ระดับที่เขาต้องการเลย แล้วก็จะมีซีอิ๊วขาวครับผมเนาะขาดไม่ได้อีกตัวหนึ่งซีอิ๊วขาวใส่เข้าไป แหม สำเนียงนะครับทำเป็นการเสร็จแล้วก็คลุกเคล้าครับผม ความหอมเขาจะได้จากพริกไทยครับผมแล้วก็กระเทียมเนาะ ส่วนรสชาติเดี๋ยวเขาจะมีน้ำจิ้มสูตรพิเศษอีกอยู่แล้วบ่ต้องซีเรียส อันนี้เขาจะหมักหมูไปก่อน ไปครับผมคนเครื่องปรุงให้เข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่เราก็จะได้สูตรหมักหมูออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นั่น ไปที่นี่ไปทำการหมักกันเลย
Okay.
โอเคนี่ครับ หมักหมูห่อดีท่าเห็นไหมรอบๆหนังครับผมเพื่อเพิ่มความหอมเนาะผมอยากใส่มือแบบ สดๆเลยนะครับผมโอ้ความหอมเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเห็นบ่ กระเทียมพริกไทย สีดำๆนี่ออกมาเต็มตัวหมูเลย เราจะเน้นหนังครับผมเนาะเน้นหนังเพราะหมูนั้นสุกทั้งตัวอยู่แล้ว นี่ ทาเข้าไปให้มันโตเลย นี่ครับผมทาละเลงเข้าไปเลยครับ นี่ แค่นี้ก็สีเขาเนื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเนี่ยสุดยอดแล้วซ้ำนี่ก็ เห็นปะไปทั่วตัว ทั่วหัว ทั่วดากทั่วขา บรรยากาศสุดยอดบรรยากาศบ้านๆครับบรรยากาศส่วนสิ่งที่เหลือเขาที่จับยัดเข้าไปด้านในเลยครับ นี่ทาเข้าไปด้านในด้วยครับเพื่อมันละอุหอมไปจากข้างในแค่นี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเนาะ พอหมักประมาณนี้ ขั้นตอนต่อไปก็คือเอาถังแดงเข้าคุ้มเข้าไปเลย แต่ว่าก่อนหน้านี้เขาสิหมักไว้อีกแป๊บนึงก่อนครับตัวสิหมักไว้ข้าวนึงก่อนค่อยสิเอาถังแดงคุ้มไปเนาะ ไปเสร็จ หลังจากที่โจหมักไว้แป๊บนึงแล้วครับเราจะทำการเอาถังปิดเข้าไปเลย นี่ ถังสองร้อยลิตรของเราความไว้เลย เอาทำการกดเข้าไปยังไงนึงครับ นี่ ประมาณนี้เดี๋ยวจะเอาขี้ตมมาปิดข้างๆจังหน่อยนึง เอาดินปิดรอบข้างครับผม ดินเหนียว ปิดรอบข้างถังไว้ ปิดให้ทั่วไปเลย ไปผมตอนนี้จะทำการปิดเอาดินปิดกรอบปากถังเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนี่ เสร็จรอบหมดแล้ว มาทำการก่อไฟทีนี้ ฟืนมาก่อไฟเลยครับก่อด้านข้างก่อไกลๆจังหน่อยเพราะว่าหมูมันสิใหม่ก้อนสุก เอาที่บกก่อแบบใกล้ๆ ฟืนมาเรียงข้างๆเลย ทำการดังทีนี้ โอเคประมาณนี้ เดี๋ยวทำการจุดไฟเลยครับ นี่ จุดไฟให้อ้อม ปล่อยไฟทีนี้ให้มันติด จ้าจังเนี่ยโจสิจุดไฟรอบๆนี่เลยเดี๋ยวมารอเบิ่งว่าเขาสิค่อยๆอบไปเรื่อยๆจนตัวมันสิสุกครับผมมา ตอนนี้โจดังไฟในฟืนในอ้อมไปหมดแล้วครับเหลือแต่ว่าล่อถังมันอบความร้อนไปเรื่อยๆตอนนี้เขาทำการจูไฟไปอย่างเดียวก่อน ไฟผมไปทั่วๆรอบถังแล้วตอนนี้ มาทุกคนเดี๋ยวเรามาซ่อมเบิ่งดูหมูกันตอนนี้ ฟืนไฟเขาเริ่มดับเป็นที่เรียบร้อยครับอยากเช็คเบิ่งก่อนว่ามันสุกว่าสุกนะเดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันครับผมเบิ่งหัวมันก่อน เอาเบิ่งหัวด้านล่างก่อนเด้อ นี่ประมาณนี้โอเคลงก่อน แสดงว่าต้องอบต่ออีกหน่อยนึง จากที่รอบแรกเจโจเบิ้งครับผมมันยังไม่ทันได้รายการเลยตอนนี้เขาสีโหมไฟเขายังหนักเลย เพราะว่าถังมันค่อนข้างหนาแล้วก็ค่อนข้างสูงครับผมเขาก็สิ อบไฟไกลๆไปเลยทีนี้ไม่ต้องเอาไว้ไกลๆแล้วเดี๋ยวมาติดตามรับชมกันไป ยัดฟืนยัดฟืน มาทุกคนเดี๋ยวมาดูกันอีกหนึ่งรอบครับผมอันนี้คือรอบที่สองแล้วมันทานเริ่มมอดลงแล้วเดี๋ยวมาดูกัน โอ้ ว้าวสุดยอด อันนี้เป็นการทำครั้งแรกนะทุกคน โอ้ <laughs> ไปเดี๋ยวรอเคลียร์ทานฟืนออกปุ๊บเดี๋ยวมันยกหมูออกมาเดี๋ยวมาซิมกันครับผมไป โอเคครับทุกคนเมนูของเขาเสิร์ฟขึ้นเขียงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับหมูโอ้โหออกมาสวยงามมากๆเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนเลยที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับนี่แหละครับหมูอบโอ้โหถังสองร้อยลิตรของเราสุกสวยงามมาก มีช่วงหนังมันดำนิดเดียวแต่ว่ามันไม่เป็นอุปสรรคในการกินครับผมเพราะว่าช่วงขาของเราเนี่ยเนี่ยช่วงขานี่สุดยอดดี หนังกรอบๆเลยฟังเสียง ว้าวโหเสียงนี่สุดยอดเลยกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับมาขออนุญาตหักขาโชว์กันเลย มาดูขากันครับโอ้โหหอมพริกไทยสุดๆอ่ะ นี่ครับ อืม หมู นี่นี่ ดูครับอือสุกจนแบบดุลุยออกมาน่ะเดี๋ยว ดูดิชิ้นของเขาครับผมนั่งกินกลางแดดไปเลยเขา บรรยากาศเป็นบ้านครับผมมา เดี๋ยวมาลองซิมกันครับขออนุญาตกัดโอโอไปเลย น้ำลายแตกน้ำลายซอแล้วก็จะได้กินนี่อบประมาณหนึ่งประมาณชั่วโมงหนึ่งอะครับสองไฟอยู่เลย มาน้ำจิ้มเข้ามาเลย นี่จิ้มเข้าไปครับอืม เลย สุดยอดมากมายครับ กินกับซีฟู้ดเผ็ดๆจังหน่อยนี่เข้ากันดีสุดๆมาลุย อืม อืม น้ำจิ้มไม่ต้องให้หวานมาก ลงตัวมากเลย อืม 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 เจ้าหนังกรอบมาก อืม เสียงมาเบิ้ง อืม หนังล้วนหนังล้วน นี่เข้าไป อืม นี่แหละความสวยงาม ออกมาไม่เป็นความภาคภูมิใจครับผม มาดิกระดูกหลุดลุยออกมาโอ้โห หลุดปึ๊ดออกมาเลย ดึงออกจากเนื้อครับเห็นปะ กระบอกน้ำล้วนๆหนังเน้นๆ จูแก้วโอ้ถือว่าคุ้มค่านะครับผมหมูตัวหนึ่งเขาเอามาอบทางเลยนี่ เน้นๆ อืม พวกเฟก ยอด เดี๋ยวคุยพริกโอ้โอเลย โอ้ สุดยอด ฮะ ขับตั้งให้เบิ้ง นี่ อืมเห็นปะช่วงนี้อาจจะใหม่หน่อยนึงครับ นี่มองกินครับผม บรรทายบรรทายฟันไปเลย นี่ ดูดิกรอบสุดๆอะ งั้นลงมาโอ้ดูแผ่นหนังเขาครับ ปาด นี่แผ่นหนังครับทุกคน โอ้ สุดยอด นี่ เป็นแผ่นเลยสวยงามสุดๆเดี๋ยวหนังกรอบๆครับเดี๋ยวมาชิมกันทีนี้ อ๋อ นี่แหละครับสุดยอดการกินหมู หมูหันหมูอบนี่ก็ต้องเป็นกินหนังมันครับผมกรอบอร่อยแน่นอน อืม อืม หอม หอมพริกไทย หอมมาก อืม อืม จับเลย อืม อืม อร่อยแห้ง อืม มันกินกับบันไทยมันนี่นะครับ อืม นี่ทุกคน ขาอุ่งใหญ่มาก สุก เปื่อยออกมาเลย เราไปกินบ้างเด้อแต่อาจจะใส่เวลาใส่แบบ ความพยายามนิดนึงครับรับรอง เนื้อสุดยอดเลย แต่ว่าจังไดเขาก็เพ่งเร่งหนังมันก่อน หนังน่องขาอร่อยสุดๆ อืม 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 มัดโตแท้มันเจอทีมงาน มันนับเสมอเพื่อความแซ่บ โอเค ไปอีกคำหนึ่งกับแซ่บเฮ้า คุยคำโอเลยทุกคน ว้าว พี่เน้นๆ อืม อืม อร่อยสุดๆเนี่ยคุ้มค่า สุกเปื่อยยุ่ยเนื้อมันนิดเดียวเอง หมู เยี่ยมมาก เสือครับผมสำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชม ช่องไฟ joe channel เลยครับผมเมนูแซ่บๆม้วนๆแบบนี้กะมีให้ท่านผู้ชมรับชมเพิ่มความแซ่บความเพลิดเพลินในชีวิตประจำวันไปครับกะเขามาชื่นชมไอโจก็ดีใจสุดๆแล้วครับเนาะมีอย่างกับคอมเมนต์จริงๆเลยครับผมไปมือนี้กะ นี่ครับหมูอบถังสองร้อยลิตรของเรา ประสบความสำเร็จครับขอบคุณครับที่ดูจนจบคลิปครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมคอมเมนต์แนะนำเด้อใต้คลิปครับขอบคุณครับบ๊ายบายเย้